แม่สุขร่องน้ำที่หนึ่งรวมใจพัฒนาร่องน้ำที่สอง นะครับเรือพายนกยูง12 ฝีพาย ชิงที่สาม รอบที่หนึ่ง 2 ใน 3
ที่กำลังลงแข่งนี่ชิงที่อย่างครับ ที่กำลังลงแข่งนี่ชิงที่อย่าง ชิงที่หนึ่งแล้วมารอบแรก
ครับแม่สุขกับรวมใจพัฒนา แม่สุขร่องน้ำด้านในรวมใจแม่น้ำร่องน้ำด้านนอก กองเชียร์ก็สักสี เป็นตำบลทุกตำบลนะครับ ครับแม่ใจไปรอเลยนะครับสีน้อยว่าไง
ครับตอนนี้ครับ สีถ้อยครับ แม่ใจครับเป็นกู้ชิงชนะเลิศ เรือยาว12ผีพาย แข่งรอบแรกครับ กติกาคือจะแข่งกัน2 ใน 3 รอบนะฮะ
ครับรอบ
ถ้าทีมไหนชนะ2รอบติด
12 ฝีพาย ที่หนึ่งรอบที่หนึ่งนะครับ
ก็ชนะไปเลยนะ
ครับเราได้เสียงกระซิบจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
รอบแรกนะ
ทีมแม่ใจอาจได้ 10,000 บาทนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอ้
หากชนะรอบนี้นะครับ 10,000 บาท 10,000 บาท ครับผม ใจใหญ่แล้ว
มีอัดฉีดครับมีอัดฉีดครับ
แม่ใจนะเสียงกระซิบจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ใน นายกเทศมนตรีตำบลแม่ใจอัดฉีด ทีมแม่ใจ 10,000 ครับรอบนี้ถ้าชนะเอาไปเลย 10,000 นะ ตอนนี้สีถ้อยครับกำลังไป เข้าจุดแล้วนะครับ จุดสตาร์ท รอบแรกนะฮะ ใครชนะเก็บแต้มไปก่อนเลยใครได้2ใน3แต้มได้แชมป์ไปครองครับเงินรางวัล 10,000 บาทนะ แต่สำหรับแม่ใจตอนนี้ถ้ารอบนี้แค่ชนะสีถ้อยได้นี่ก็ได้ไปก่อนเลยครับ 10,000 ครับ ท่านนายกเทศมนตรีนะ ท่านนายกต๋องก็อัดฉีดมาแล้วนะ ตอนนี้นี่ นักกีฬาพายเรือยาว12ฝีพายนี่สูสีกันหมดทุกตำบลทุกเทศบาลนะ
เรือพายนกยูง12 ฝีพาย นะครับรอบชิงชนะเลิศรอบที่หนึ่ง ระหว่างทีมแม่ใจ ร่องน้ำที่หนึ่งกับ
บรรยากาศหนองเล็งซ้ายนะ เวลานี่นะโอ้ดูครับ ว่าเปิด โล่งนะ วิวสวยงามครับ สถานที่ที่เหมาะสำหรับการจัดการแข่งขันเรือยาวเป็นอย่างยิ่งครับเพราะเป็น แหล่งน้ำลึกที่บ่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะพายเรือนี่ บ่มีอุปสรรคนะ เดี๋ยวมาดูครับแมตช์แรกรอบแรก สีถ้อย ไปถึงจุด ปล่อยตัวละ เรือมีทั้งหมด8ลำนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า8หรือ7เดี๋ยวต้องดูดีๆนะฮะ มี8ทีมก็จริงแต่สีถ้อยมี2ทีมนะสีถ้อย1สีถ้อย2เรือผมไม่แน่ใจมี7เทศบาลละ1นะน่าจะ7นะ ธงขาวขึ้นแล้วครับ เอาละพร้อมจะปล่อยตัวละ สีถ้อยเนี่ยอยู่ลู่หนึ่งติดริมฝั่ง แม่ใจครับ ออกตัวมาแล้วครับ แม่ใจลู่นอกครับสีถ้อยลู่ในครับ มาแล้วครับ รอบแรกนะใครชนะนี่โอกาสได้แชมป์มีสูงครับ แต่รอบนี้นี่แม่ใจถ้าชนะนี่10,000 บาทอัดฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่นายกตองอัดไปแล้วครับ10,000นะ ผมไม่แน่ใจว่าสีถ้อยจะมีอัดฉีดก่อนนะฮะ เอาแล้วครับ ถ้าแม่ใจชนะรอบนี้รอบเดียวก็เต้ารางวัลที่หนึ่งของการแข่งขันไปแล้วนะแม่ มาดูพลังอัดฉีดจะได้ผลหรือเปล่านะ โอ้แม่ใจมาครับแม่ใจ แม่ใจมาครับ แม่ใจมาครับ โอ้ได้ผลครับ10,000นี่แหงสุดโซ่ สีถ้อยสีถ้อย แม่ใจสีถ้อย โอ้ 10,000นี่ได้ผลเลยนะ เอาละครับ อัดฉีด10,000มาครับโอ้โห ได้ผลเลยนะ รอบต่อไปก้านก็บอกว่ากันแล้วตอนนี้หนึ่งแล้วแม่ นี่ครับ ปีนี้เอาแต่ครับ เทศบาลตำบลแม่ใจมันเอาแต่นะฮะ โอ้ รอบแรก เดี๋ยวรอบที่สองจะมีการแข่งขันกันหลังจากมีพิธีเปิดนะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาไม่ได้ก็จะมีการแข่งรอบสอง ถ้าแม่ใจชนะแหมรอบหนึ่งได้แชมป์ไปเลยครับแต่ถ้าสีถ้อยชนะรอบสองก็ตัดสินกันแหมรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ มาลุ้นกันต่อในการแข่งขัน ประเพณีเรือยาว12 ฝีพายครับหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับผม